บัตรกดเงินสดวงเงินพร้อมใช้สำหรับคนมีรถ กู้ได้ทุกอาชีพเงินติดล้อคลิปเดียวจบ คลิปนี้จะมาแนะนำสินเชื่อเงินติดล้อนะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้จักกันดีนะ เพราะว่ามันมีมานานมากๆแล้วนะ แล้วมันมีเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับ คือเวลาเรากู้ผ่านแล้วเนี่ยเราจะได้รับบัตรกดเงินสดเงินติดล้อมาแทนเงินสดนะครับ ซึ่งมันช่วยให้เราเนี่ยประหยัดดอกเบี้ยได้แถมเลือกกู้เงินเองได้ด้วยนะครับ เรื่องอื่นๆนะครับก็จะเป็นเรื่องที่ว่าค่อนข้างจะกู้ง่ายนะครับ มีคนบอกว่าจ่าย1เดือนหยุด1เดือนเนี่ยก็กู้กับตัวนี้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีพนักงานบอกผมมานะว่ามีบางครั้งนะจ่าย1เดือนหยุด2เดือนเนี่ยคุณยังกู้ได้เลยนะครับนะแต่อันนี้ก็ต้องมาคุยกันก่อนแล้วกันนะ แล้วก็ยังรับรีไฟแนนซ์สำหรับรถเก่าที่ยังจ่ายไม่หมดด้วยนะครับ เอาจริงนะผมก็อยากแนะนำสำหรับอาชีพอิสระที่ไม่มีรายได้ประจำไม่มีสลิปเงินเดือน แต่ว่าคุณมีรถยนต์นะ พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยก็ได้หมดนะครับ ใครกู้ที่ไหนเนี่ยไม่ผ่านลองมากู้ที่นี่ดูเลยนะ สุดท้ายก็ขอแอบบอกนิดนึงนะครับ คือผมเนี่ยได้เป็นตัวแทนของเงินติดล้อด้วยนะครับ ก็สามารถสมัครผ่านผมได้เลยนะครับ โดยสามารถเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะ เพื่อไปลงทะเบียนตามในรูปเลยนะครับ ก็จะขอชื่อนามสกุล เบอร์โทรศัพท์ ประเภทรถ รุ่น และปีรถนะครับ ซึ่งอันไหนคุณไม่รู้นะ คุณก็กรอกมั่วๆไปก่อนก็ได้นะครับนะ หรือจะกรอกว่าไม่รู้ก็ไม่ว่ากันนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งเจ้าหน้าที่เนี่ยติดต่อคุณอีกทีนึง เพื่อสอบถามรายละเอียด แล้วก็แนะนำว่าคุณเนี่ยจะต้องไปส่งเอกสารที่ไหนนะครับ ก็เป็นสาขาใกล้บ้านคุณเท่านั้นเองนะครับ บอกก่อนเลยนะว่าสาขาเงินติดล้อมีเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็บอกอีกอย่างหนึ่งนะครับ ไม่มีการส่งเอกสารผ่าน LINE ข้อความ Facebook โดยเด็ดขาดนะครับ ไม่ต้องโอนเงินก่อนด้วยนะครับ เพราะว่าผมไม่ใช่มิจฉาชีพนะครับนะ อันนี้พูดตรงๆเลยนะครับ สวัสดีครับ ผมปันจากช่องผ่อนยืมกู้ออมนะครับ โดยช่องนี้ก็จะทำเกี่ยวกับสินเชื่อถูกกฎหมาย 100% นะครับ แล้วก็ในอนาคตไปผมคิดว่าผมอาจจะเริ่มเอาเรื่องการสร้างอาชีพอะไรมาเพิ่มเติมในช่องนี้อีกทีหนึ่งนะครับนะ ยังไงก็ระวังมิจฉาชีพไว้มากๆเลยนะครับ ตอนนี้มีมิจฉาชีพเนี่ยเอาคลิปผมเนี่ยเอาไปใช้หาเงินกู้อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ บอกก่อนเลยนะว่าถ้าเกิดคุณต้องสมัครสินเชื่อผ่านทางข้อความต่างๆเนี่ยมิจฉาชีพ 100% เลยนะครับนะ อย่าไปคิดอะไรมากเลยนะสำหรับสินเชื่อเงินติดล้อเนี่ยมีจุดเด่นเลยนะครับเนี่ยอนุมัติไวให้วงเงินสูงอาชีพไหนก็กู้ได้ ได้ทั้งเงินได้ทั้งบัตรได้วงเงินไปใช้ยาวๆ เปิดใช้บัตรประหยัดดอกฉุกเฉินกดเงินสดได้ทันทีทุกที่ 24 ชั่วโมง ก็สำหรับจุดเด่นจริงๆที่ผมชอบนะครับ ก็จะเป็นเรื่องที่ว่าเขาให้บัตรกดเงินสดมาแทนเงินก้อนโอนเข้าบัญชีนะครับ เพราะมันช่วยได้หลายอย่างเลยนะ อย่างเช่น ถ้าเราต้องการเงินเมื่อไหร่เนี่ย เราก็ไปหาตู้ ATM เนี่ยได้ทันทีตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะ นอกจาก ATM ปิดนะ <laughs> ข้อที่2นะครับ จากข้อเมื่อกี้เลย ทำให้เราเนี่ยสามารถกู้เงินใช้เท่าที่ต้องการเลยนะ ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยจากวงเงินส่วนเกินที่เราไม่ได้ใช้ด้วยนะ วงเงินที่เหลือนะคุณก็เก็บไว้ในบัตรได้ จะไปใช้ก็ไปกดที่ตู้เพิ่มได้เลย ข้อที่3นะ ทุกครั้งที่จ่ายเนี่ย ส่วนที่จ่ายดอกเบี้ยไปแล้วเนี่ย ก็จะกลับมาเป็นวงเงินพร้อมใช้อีกทีนึง อันที่4นะครับ บิดได้ทันที ลดต้นลดดอก ไม่มีค่าธรรมเนียมใดๆเลยนะครับ และข้อสุดท้ายนะไม่ต้องไปขอสินเชื่อใหม่ทุกครั้งที่เราต้องการนะครับไม่ต้องไปสาขาอีกนะครับขอให้คุณมีแค่บัตรเงินติดล้อเนี่ยคุณก็สามารถไปที่ตู้ ATM กดขั้นต่ำ500 บาทก็กู้ได้นะครับถือว่าสะดวกมากๆเลยทำครั้งเดียวจบแล้วก็มีเรื่องสิทธิพิเศษแต้มติดล้อแล้วก็โปรโมชั่นต่างๆสำหรับคนที่มีบัตรเงินติดล้อด้วยนะครับนอกจากนั้นก็จะมีเรื่องใช้รถเป็นตัวค้ำประกันแทนทำให้ทุกคนที่มีรถเนี่ยสามารถกู้ได้เลยไม่ต้องเป็นพนักงานประจำไม่ต้องมีสลิปเงินเดือนก็ได้ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะ แล้วก็มีบริการรีไฟแนนซ์ด้วยนะครับถ้ากู้อยู่กับที่อื่นเนี่ยเราสามารถรีไฟแนนซ์แล้วมากู้ที่นี่แทนได้ทันทีนะ แต่ก็แนะนำให้เช็คเรื่องดอกเบี้ยก่อนนะครับว่ามันลดหรือเปล่าแล้วก็เช็คค่าปรับด้วยถ้าเกิดว่าเราปิดบัญชีก่อนกำหนดนะครับอย่างน้อยๆเราจะได้ต้องเสียดอกเบี้ยเพิ่มเติมหรือเสียค่าปรับอะไรค่าธรรมเนียมเกินความจำเป็นนะครับเงินติดล้อนะครับเป็นสินเชื่อจำนําทะเบียนเล่นรถหรือรีไฟแนนซ์นะที่ให้บัตรติดล้อเนี่ยหรือบัตรกดเงินสดเนี่ยมาแทนนะครับโดยถ้าเราต้องการเงินนะเราสามารถไปกดเงินได้เลยโดยการเอาบัตรกดเงินสดเงินติดล้อเนี่ยไปกดที่ตู้ ATM ขั้นต่ำ500 บาทเท่านั้นและสามารถกดเงินได้สูงสุดเท่ากับวงเงินคงเหลือที่คุณมีนะครับอันนี้สมมตินะสมมติว่ารถของผมเนี่ยจัดได้ 100,000 บาทนะครับ ผมต้องการใช้เงิน 50,000 บาทนะอีก 50,000 บาทเนี่ยก็จะรออยู่ในบัตรนะไม่กดมาใช้ก็ไม่เสียดอกนะครับเอาไว้ใช้ในยามจำเป็นฉุกเฉินนะครับ เพียงแค่มีวงเงินในบัตรเท่านั้นเองหรือว่าผมเนี่ยจะรับ 100,000 บาทเลยก็ได้นะครับโดยวงเงินในบัตรเนี่ยก็จะเหลือ0 บาทนะครับก็คือไม่สามารถกดเงินเพิ่มได้แล้วแต่เวลาเราชำระงวดไปเสร็จเนี่ยหลังจากหักดอกเบี้ยไปแล้วเงินทั้งหมดก็จะเข้ามาอยู่ในบัตรทันทีนะครับจนเต็มวงเงินที่เราได้รับนะสมมติผมกู้มา 100,000 บาทนะครับเดือนนี้ผมจ่าย 10,000 บาทขั้นต่ำนะ ก็เป็นดอกเบี้ยสัก 2,000 บาทแล้วกันนะมันก็จะกลับมาเป็นเงินต้น 8,000 บาทหรือว่ากลายเป็นวงเงินในบัตร 8,000 บาทให้เราสามารถกดยืมได้อีกทีหนึ่งนะครับก็คือจ่ายวันนี้พรุ่งนี้กดยืมใหม่ได้เอามาใช้ในยามฉุกเฉินได้ทันทีเลยนะสำหรับดอกเบี้ยของเงินติดล้อนะครับก็จะแบ่งเป็นหลายส่วนนิดนึงนะลองฟังดูนะครับ สำหรับมอเตอร์ไซค์เนี่ยดอกเบี้ย 24% ต่อปีนะครับแต่ถ้าได้สิทธิบัตรติดล้อเนี่ยจะเหลือ 23% ต่อปีนะรถเก๋งกระบะเนี่ยดอกเบี้ย 22% ต่อปีแต่ถ้าเกิดเปิดบัตรด้วยเนี่ยจะลดเหลือ 20% ต่อปีเท่านั้น และถ้าเครดิตดีนะครับดอกเบี้ยเหลือ 12% ต่อปีนะครับคือต่ำมากๆเลยนะแต่ขออย่างเดียวนะคุณต้องเครดิตดีจ่ายตรงเวลาเท่านั้นเองนะครับ และดอกเบี้ยที่ผมแจ้งไปเนี่ยเป็นดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกนะครับถ้าเกิดคุณต้องการเทียบกับดอกเบี้ยคงที่นะครับลองเอาไปหาร 1.8 นะครับอย่างเช่นดอกเบี้ยลดต้นลดดอกผมเนี่ยที่ผมแนะนำเนี่ย 25% ต่อปีใช่ไหมครับมันเท่ากับดอกเบี้ย 13.8% ต่อปีแบบคงที่นะครับคือเวลาคุณไปร้านมอเตอร์ไซค์อะไรพวกนี้คุณเห็นบอกว่าดอกเบี้ย 2% ต่อเดือนเนี่ยคุณเอามาคูณ 12 ปั๊บเนี่ยเฮ้ยดอกเบี้ยเท่ากันเลยอ่ะ 24% ต่อปีอ่ะแต่ที่จริงไม่ใช่นะครับร้านมอเตอร์ไซค์ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเป็นดอกเบี้ยคงที่นะครับเวลาคิดจริงๆเนี่ยมันจะกลายเป็นประมาณ 14% ต่อปีนะครับแพงมากๆเลยนะครับนะลองเทียบกับเงินติดล้อเนี่ยดอกเบี้ยแค่ 24% ต่อปีนะคือแบบสุดๆแล้วนะถ้าเกิดคุณเป็นลูกค้าดีเครดิตดีเนี่ยดอกเบี้ยแต่ 12% ต่อปีอ่ะต่ำมากๆเลยนะครับถ้าเกิดว่ามีคำถามนะครับลองคำถามที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับก็ผมจะมาตอบนะครับประมาณไม่เกินสัปดาห์ละครั้งนะครับเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีเวลาว่างเท่าไหร่นะแต่ก่อนที่จะถามนะผมแนะนำนะคุณลองเลื่อนดูก่อนนะผมตอบคำถามไปเยอะมากๆเลยนะครับบางครั้งอาจจะมีคำถามที่คุณอยากจะถามพอดีอ่ะแต่มีคนถามเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วผมตอบไปแล้วนะครับก็น่าจะช่วยคุณได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ หรือว่าคุณจะกดที่เว็บไซต์ด้านล่างใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับผมก็มีคำถามที่พบบ่อยเนี่ยเอาไปไว้ในเว็บไซต์ของผมแล้วนะครับสมมุติว่าดอกเบี้ย 25% ต่อปีแล้วกันนะคือดอกเบี้ยเต็มที่ของเขาเลยอะ คิดเป็นรายเดือนเนี่ยก็ตกเดือนละ 2% นะหรือว่ากู้ 10,000 บาทเนี่ยคุณจะโดนดอกเบี้ยประมาณวันละ 7 บาทเท่านั้นนะครับและถ้าเกิดเงินต้นลดเพราะเราจ่ายไปแล้วนะครับดอกเบี้ยก็จะลดลงทันทีเลยนะครับส่วนวิธีการจ่ายเงินนะครับก็จะมีจ่ายขั้นต่ำจ่ายโปะแล้วก็จ่ายปิดเหมือนบัตรกดเงินสดทั่วๆไปเลยนะไม่มีค่าธรรมเนียมในการปิดก่อนเลยนะครับและการจ่ายขั้นต่ำเนี่ยอยู่ที่ราวๆ 6% ของยอดเงินนะครับอย่างเช่นกู้ 10,000 บาทเนี่ยเราจะต้องเตรียมจ่ายไว้ทุกเดือนเดือนละ600 บาทนะครับซึ่งอันนี้เป็นขั้นต่ำนะครับจะจ่ายต่ำกว่านี้ไม่ได้แล้วนะมันเป็นขั้นต่ำแล้ว แล้วเราสามารถจ่าย600 700 800 900 1,000 ได้เลยนะครับหรือจะจ่าย 10,210 บาทก็ได้นะครับเพื่อปิดบัญชีนะไม่มีปัญหาเลยนะครับไม่มีค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมนะแต่บอกนิดนึงนะไอ้210 บาทที่โผล่มาเนี่ยมันคือดอกเบี้ยนะครับนะไม่ใช่ค่าธรรมเนียมใดๆนะครับฟังถึงตรงนี้แล้วนะครับรบกวนนิดนึงนะครับกดติดตามช่องผ่อนยืมกู้ออมให้ผมด้วยนะครับจะขอบคุณมากๆเลยนะครับอันนี้แอบไปขอตัวอย่างการขอสินเชื่อมอเตอร์ไซค์มาให้คุณดูนะครับเนี่ยสมมติอนุมัติวงเงินมา 20,000 บาทผ่อนได้ 24 เดือนเนี่ยจะตกงวดละ 1,078 บาทนะครับหรือว่ารวมกันแล้วเนี่ยเราจะจ่ายเงินทั้งหมด 25,872 บาทนะครับถ้าเราไม่โปะไม่ปิดก่อนนะก็คือดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5,872 บาทนะครับอันนี้ผมบอกเลยนะครับว่า สินเชื่อลดต้นลดดอกเนี่ยยังไงดอกเบี้ยก็ถูกกว่านะครับเนี่ยเราจ่ายดอกเบี้ย2ปีรวมกันเนี่ยประมาณ 30% เท่านั้นนะเห็นปะเนี่ยคือสินเชื่อลดต้นลดดอกนะครับสำหรับคุณสมบัติที่ต้องการนะครับถ้าใครสนใจเงินติดล้อนะครับฟังเลยนะบุคคลธรรมดาสัญชาติไทยอายุตั้งแต่ 21-60 ปีอายุงานตั้งแต่ 6 เดือนขึ้นไปนะครับมีรถเก๋งรถกระบะเป็นของตัวเองอายุรถไม่เกิน 18 ปีเอกสารที่ต้องเตรียมนะครับ ก็จะมีบัตรประชาชนเล่มทะเบียนรถตัวจริง เอกสารแสดงรายได้นะครับก็ตามที่บริษัทเขากำหนดนะครับอย่างกรณีเป็นพนักงานประจำเนี่ยก็เป็นพวกสลิปเงินเดือนหนังสือรับรองเงินเดือนหรือเอกสารการเงินต่างๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นอาชีพอื่นๆเนี่ยลองสอบถามกับเขาดูอีกทีหนึ่งนะครับแต่หลักๆก็น่าจะเป็นพวก statement หรือจะเป็นพวกสลิปอะไรพวกนี้ก็ได้หมดเลยนะสำหรับวิธีการสมัครนะครับก็ตามที่บอกเลยนะครับคือผมเนี่ยได้เป็นตัวแทนของเงินติดล้อแล้วนะครับสามารถสมัครผ่านผมได้เลยนะครับโดยจะติดต่อผ่าน Facebook Page ผ่อนยืมกู้ออมตามลิงก์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะเข้าลิงก์เพื่อไปกรอกข้อมูลเองเลยก็ได้นะก็จะมีข้อตกลงนะครับก็สรุปง่ายๆเลยนะผมจะเอาข้อมูลที่คุณกรอกมาให้ผมเนี่ยไปส่งให้กับสินเชื่อเงินติดล้อหรือสถานที่ที่คุณแจ้งเอาไว้เท่านั้นนะครับผมจะไม่เอาข้อมูลนี้ไปทำอย่างอื่นเลยเด็ดขาดนะครับก็คือส่งเสร็จก็จะลบทิ้งหมดเลยละกันก็มีแค่ชื่อจริงนามสกุลเบอร์โทรศัพท์ที่ให้สินเชื่อติดต่อกลับมานะ สินเชื่อที่สนใจนะครับก็กดเลยนะสินเชื่อเงินติดล้อได้เลยประเภทรถที่จะนำมาค้ำประกันรุ่นรถและปีรถแล้วก็กดส่งได้เลยนะครับอันไหนไม่รู้หรือไม่แน่ใจกดขีดหรือกดไม่รู้หรือว่าเอาประมาณดูก็ได้นะครับนะไม่ซีเรียสไม่มีปัญหานะครับเพราะสุดท้ายเนี่ยเขาก็แค่ประเมินเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวคุณต้องไปที่สาขาอีกทีนึงเพื่อที่ให้เขาประเมินจริงๆอีกทีนึงนะครับและหลังจากที่คุณกรอกเสร็จแล้วนะครับไม่เกินวันพรุ่งนี้นะครับจะมีพนักงานติดต่อกลับไปนะครับถ้าไม่มีปัญหาเบื้องต้นเนี่ยก็จะนัดให้ส่งเอกสารเช็ครถอีกทีนึงก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับยังไงผมขอทุกคนกู้ผ่านนะครับแล้วก็ได้รับบัตรเงินติดล้อเนี่ยไปใช้กันทุกคนเลยนะครับถ้าเกิดใครสมัครผ่านแล้วนะครับมาคอมเมนต์กันได้เลยนะว่าเนี่ยสมัครผ่านแล้วนะรถรุ่นไหนยี่ห้อไหนอะไรก็เล่าให้ฟังได้เลยนะครับก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย